กราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้กับพบกับสปานลูกสาวหลาคือเก่าเนาะวันนี้น้องสาวกะน้องสาวหลาก็มารับภารกิจ เอาน้องน้ำพิงพี่น้องอยู่เฮือนเนาะพอดีว่าเอ้ยบุญเฮาเพิ่นก็ไปทำธุระภาพพังของเพิ่นเนาะกับไอ้ทองมี ส่วนน้องน้ำพิงก็อยู่น้ำสาวปานนี่ยิ้มพี่น้องเอ้ยยิ้มนี่โอ้ยยิ้ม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 พี่น้องอืมเพิ่นฮ้อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ เบิ่งหน้าเพิ่นเนาะ เดี๋ยวสปานกะน้องยังเปื่อยอยู่เนาะเดี๋ยวสปานที่ใส่แผ่นเพิดให้น้องก่อนฮ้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 อนเดี๋ยวสปานใส่แผ่นเพิดให้น้องเลยเนาะ โดยเฮาก็สิใจแป้นเปิดกันเด้อบ่รู้ละใจแป้นเปิดกันเด้อ ทางนี้ทางทางไหนวะทางหน้าทางดังอ่ะใส่หยังก็ใส่ละสปานบ่จักเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางไหนเด้อันที่ใส่เลยบ่อันนี้ อ่ะเอาตรงชื่อมาทางหน้าดีกว่าบ่จัก สปานก็บ่จักโอ๊ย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 ค่อยใส่เป็นเปิดกันนะ สิใส่บ่คือฮ้อนแท้ล่ะนี่ คันบ่ใส่เดี๋ยวแม่บุญมากอะสิโทษโทษสปานเด้อนี่อีดาเหี่ยวใส่ผ้าลายบ่รู้ล่ะบ่ อืมพี่น้อง ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ข้างในเฮาบ่มีบ่อนนั่งตอนนี้สะบุญเพิ่น กำลังอันน่ะข้างในเพิ่นให้กันห้องเนาะ กันให้ห้องให้น้องน้ำพิงฮ้อนแฮงแฮงบ่มีบ่อนนั่งบ่อนเซาสบายมานั่งอยู่เตียงพี่แต่กับหลานน้อยพี่น้องเอ้ย อ้าวต้องเบิ่งหน้าเบิ่งตาเนี่ย หลานน้อยก็ฮ้อนแท้นี่ถอดเสื้อได้เนาะพี่น้องเบิ่งถอดเสื้อก่อน ฮ้อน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  ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เพราะว่าเฮาก็มานั่งอยู่เตียงอะค่อนข้างแดดมันแห้งพี่น้องเลย เอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนโอ้ยบังเมียนบังเมียนโอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อนบังบังไว้บังไว้
เขาไม่ดอกยังกินบ่ได้เนาะ
กินกันยังนี่ กินข้าวกับยัง
กินข้าวกับแกงนก
อ่านกินข้าวกับแกงเนาะ อืมแพงเลยพี่น้องเอ้ย แพงเด้อันนี้ จักโมงเด้แม่ข่อยสิมานี่พวกละ
หน่อยมากหน่อยมาก
ฮะเจ้าไหนมาเจ้าไหนมาเจ้าไหนมา อุ้ยบ่แม่นได้พ่อแม่พี่น้อง ทางไหนทางหน้าทางดังมันฮะ อ่ะใส่ไปก่อนเนาะพี่น้องสปานกับบ่จัก หาซีเมนต์ตัวนี้ทางดังเลยนี่เบิ้ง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 เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่กวาน
มันไปนอนพี่หลานเนาะ
อยากนอนบ่รู้ล่ะบ่เอออะมาเฮิน บ่ยากดอกจังไหนเฮาสิเอานอนค่ะสปานเอาข่อยนอน ข่อยใส่เพิดก่อนเด้อ เพิดตั้งแต่แม่ข่อยไปนั้นเต็มแล้ว มา
แฮะ ม้วนติดหมกเลยมี
เต็มแล้วปุ๊ ตัวนั้นตัวนั้น
อืม
ตัวนี้ตัวใหม่กับบุมีแล้วบ่ นั่นรู้ละเนาะ สักมันยังเวลาสิใส่เป็นเพิ่นให้เพิ่นหู้พี่น้องไอ้เพิ่นเดขาให้ด้วยเนาะ ป๊าดได้น้อยนี่คือหู้แท้รู้ละจะคือหู้แท้บ่ค่อยสิใส่ให้นี่บ่ฮะ อะไรขึ้นซะเดขึ้นอึบหนึ่ง สอง สามหนึ่ง สอง สาม อ่ะหนึ่ง สอง สาม อ้าพี่น้องอ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่ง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 อ่ะหนึ่งหนึ่ง อ่า แนมกล้องหนึ่งก็รู้ละแนมกล้องเนี่ย จังไหนแล้วก็ว่าคันเฮาหูให้เฮาแนมกล้องกะเฮาก็คือสิถ่ายคลิปเองนั่นแหละสปานเอ้ยบ่รู้ละ
เอามาหามน้อยแน่นอนเนี่ยก็มาพี่
น้อง วี เอ็ม ก็บ่สำบายเบิดคืนพี่น้องเอ้ยนอนบ่หลับ ให้รู้ละใช่ เบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งอ้ำ อ้ำ
เอ้าคอหลานนะนะ
บ่จับอันนี้เมียนอยู่ คะแนนสำสาวปานก็ยังไป ศึกษาเอนะนึกว่าศึกษา <laughs> ศึกษาว่า ศึกษาว่าใน Google อุ้มเด็กน้อยเนาะพี่น้อง เด็กน้อยสำนีอุ้มแนวใด ใหญ่สำนีอุ้มแนวใดสปานนี่เข้าคนมงเบิดเลยก่อนสิกาเลี้ยงดานนี่เนาะลูกหลานเนาะ
ไม่เห็นว่า
อืมเลี้ยงดานสาบุญสิชื่อเด้ว่าปากสปานนี่ สาบุญไปเวียกเนาะลูกหลานเนาะเอานอนเอาลูกหลานเอานอนกันพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่
ซื้อขนม ก่อนมานะเนาะ
อ่าชื่อขนมมาฝากสปานมาลูกหลานบ่ อีหลาก็ฮ้อนแท้อัน
อยู่ในเอาเข้าไปอันที่ดูบ่
อืม กินนมเก่งเก่งเนาะมาฝากกับแม่สปานเองพี่น้อง อืมได้ยินบ่พี่น้องเสียงดูดต๊บต๊บต๊บ ปาต กินเก่งแท้ลูกหลานนี่
ก็
ฮ้อนแล้วฮ้อนได้ฮ้อนว่า โอ้ดูข่อย โอ้ดูข่อย บ่มีเนาะวี
หลานเลย
ไม่ไม่เอาไม่เอาอ้อมไม่บีมาฮ้อนเลย ฮ้อนบ่ดูละ มันฮ้อนเนาะสปานก็ฮ้อนคือกัน มาเฮิน อยากนอนนะพี่น้อง เหี่ยมเขียนแท้นี่ บ่ไหวบ่ไหว ใส่เสื้อแขนยาวก่อน
แต่ยังอุ้มหลานเนี่ยให้นะเจ้า
บอ อยากนอนนะอยากนอนนะหานอนบ้าๆนะ หานอนแล้วหานอนแล้ว
แต่แม่ไปไม่นอนพอปนี้ว่า
เว้ย มีแต่คนมากวนมาดูด่าบ่
เอาไปที่นอนมันก็บุญปืดมาก
ปืนมาจะคือบ่พาอยู่ห้องเหรอ
มีห้องใช่บุญเนี่ยเอาออกมือเอาเข่าแล้วก็ไม่ลงที่นี่ เอาเข่าแล้วก็ลมนอนลงเปิดพัดลมจะก็ให้ถ้าออกมาเนาะ
มันหายบ่ หายบ่ อีด่าหายบ่ลูกด่าบ่หึ
เข่าไปคือมันเอา
อืมพี่น้องเอ้ย เอานอนลูกหลานเลย นี่เอาน้ำพิงนอนน้ำบริญญาได้ไหมเฮ็ดทานนี่
เย็นมากเลยแบบนั้นนะ
อืม มันเย็น แม่แม่แม่สปานยังไม่เคยเอาหลานนอน ยังเถียงสปานทามสปานนี่ ว้าเหือ เรื่อง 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 อืม สำหรับกับชีตั้งซ่องบิวตี้สปานนี่เนาะพี่น้อง เอ้ยบิวตี้น้ำพิงเหรอวะ ตาน้อยสินอนนะพี่น้องเมาหลังมาได้พี่น้องเบิ่งตาเพิ่นเนาะเบิ่งสปานเอานอนเพิ่นมักคักทานี่ ยายเพิ่นบ่ฮู้เนาะไม่ตู้เพิ่นเด้อว่ายายเนี่ย ว่าเพิ่นมักนอนแบบใดเด้นอนน่ะแม่เพิ่นบอก
นอนตื่นอีกแล้ว
บ่ตื่น นอน อ่ะ นอนปินกับปินขาไปทางเลยสปาน ใช่หรอใช่ หายังได้เป่าเลยเนาะพี่เนาะอยากได้พัดลมอันนั้นนะ พัดลมมันแสงอาทิตย์นะ เวลาบ่มีสายไฟเสียบก็ได้เนาะอะไร บ่โทรให้สบุญหาเงินซื้อให้ก่อน แต่ว่าไฟดับบ่หรือออกมาข้างนอกสิก็บ่ต้องใส่ปลั๊กใส่ไฟ
อืม
น้ำทราย ดินทรายก็ลูกหลานไม่ใหญ่เลยกะดินขี้ดินพี่น้องน้ำทราย กินได้บ่กะแลมนะ
โอ้ยเบิดเขาบอกเขาบอกให้ย่าย่า
บ่แล้วกินเองกินได้แม่นบ่
กินแล้ว
ดินกินได้มาแรกเมื่อกินยาอีกไข่ฮะ นี่ว่าใกล้น้องได้ไหม เพราะว่าคนไข่สปานบ่อยากให้ใกล้เนาะพี่น้องเป็นหมูเป็นหยังนะบ่อยากให้ใกล้เล็กน้อย เพิ่นไปใกล้น้องบีเอ็มก็คือเห็นน้องบีเอ็มเป็นบัดเป็นไข่เบิดคืนคืนนี่ โดยลูกหลานโดยโดย ให้ได้ให้ได้ โดยโดย
กินไหมลูก
พอแล้วพอแล้วอย่าปากด้วยอย่าปากด้วยน้องนอนนะ อืม ใช่ เบิ่งค่ะ คิงมันบ่ได้ฮ้อนกินได้บ่ยานะ คิงบ่ได้ฮ้อนเนาะ นอนแล้วสลบเป็ดแล้วสลบเป็ดแล้ว ฮ้อนเด้ หลานสาวนอนจังหน่อยสปานก็สินอนนำนี่เนาะ ฮ้อนฮ้อนบ่จักฮ้อนสินอนสินอนในไส อยู่เฮือนในแห่งคักเลยเนาะแม่เนาะอ่านมาอีกแล้วพอดีมาอีกแล้วตายตายหลานข่อยกำลังสินอน อัน พ่อของหมู่เพิ่นเนี่ยเนาะพี่น้อง เพิ่นมาลิ้นมาหัวนะ ปืดปาดปืดปาดขี่รถจักรกะ อืม ผมน้องน้องพิงสิล่นพี่น้องเต็มเบิดหน้า ป้าแม่ฮ้อนให้แม่นี่มึงเฮือนั่น
อืมเป็นอย่างนี้ไง
บีให้หลานก็พี่น้องไอ้อีตุนเนี่ยเนาะ
เอาเขาพัดลมกาให้อวก
เขาพัดลมกับบ่ได้เฮงเขาพัดลมเฮงฮ้อนนี่มึงในแดดนะ ฮ้อนเนาะพี่น้องจักสิเอาหยังวีนี่ อือเหือมึงนี่แม่เห็นบ่
เปียกเบิดหน่อย
น้องน้ำพิงเป็นคนขี้ฮ้อนเนาะมึงนี่อีตุนเด้มึงนี่ ให้สบุญหาเงินอันติดเอก่อน มีว่าเมน้ำผิงมีว่าเงินนี่มาก่อนสิถาม บ่ได้เด้อเนาะนี่ ผู้เลี้ยงก็สิตายนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> แค่นั้นล่ะ อุ้ยรุยแท้นี่ เริ่มเบ่งเลยเนาะเริ่มอ้วนเลย แค่นั้นล่ะ นี่เบิ่งนะ สปานก็สิบ่ได้ตัดต่อเนาะถ่ายคลิปแต่ละคลิปอยู่สปานสิเอาลงเลย
จะสว่างตกลงหันจ้ะ
บ่ตกจ้ะ ผมรุน หวาน ห่อนใช่ดูหลานเหือเต็มเบิด ไปหาแนวใบไปเอาจานมันก็ดูละมาวีนานนึกว่า
รถพัดลมสายมันฮอดพี่ว่า มาที่
ห่อนอะไรนะปักอยู่นี่ได้ไหม ปักอยู่นี่มันหักยามันห่อนเปิดพัดลมไม่ห่อน เบิ่งในแดดนะ ค่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสปานก็สิเอาลานนอนหาวีกันพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สปานก็สิขอจบคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดพี่น้องกดไลค์กดแชร์คือเก่า เอฟ ซี ขอบมุกขอบใจที่เขามากดรับชมสปานเนาะสำหรับคลิปนี้สปานก็สิขอไปแล้วกับน้องน้ำทรายน้องน้ำผิงเนาะพี่น้องก็สำบายดี